อย่างที่รู้กันว่า Nissan Almera กำลังจะเปิดตัวรุ่น Minorchange ที่ประเทศไทยวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วมาดูสเปคของอเมริกาทั้งเหนือและใต้กันว่าเขาปรับกันตรงไหนบ้าง แต่บอกก่อนว่าผมยังไม่รู้ข้อมูลของเวอร์ชันไทยเลยนะครับ หน้าตาภายนอกนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนกันจริงๆก็คือกระจังหน้าก็จะยกเลิก V Motion Design เดิมออกไปก็คือว่าแต่เดิมก็จะมาเป็นแบบ V ตรงๆ คราวนี้ก็จะมาเป็นแบบอ้อมๆกันบ้างก็คือว่าก็จะทำเป็นแบบเส้นที่คล้ายๆรูปตัว V นะ แต่ถ้ามองเผินๆดูไม่ออกหรอกว่ามันคืออะไร โดยจะมีการตกแต่งโครเมียมบริเวณใต้ไฟหน้าอย่างชัดเจน ส่วนกระจังหน้าแน่นอนนะครับว่าเส้นตรงกลางนั้นก็จะเป็นแบบสีดำล้วน พร้อมกับโลโก้นิสสันเวอร์ชั่นใหม่ ซึ่งเมืองไทยนั้นยังไม่รู้ว่ารุ่นไหนที่จะได้ประเดิมโลโก้นี้ ส่วนไฟตัดหมอกหน้าแน่นอนว่าก็ทำกรอบไว้ให้พร้อมเลย รุ่นท็อปๆเท่านั้นที่จะได้ไป ส่วนรุ่นรองๆนั้นอดตามระเบียบ และแน่นอนนะครับ กระจังหน้าใหญ่ขนาดนี้ช่องดักลมก็ต้องเล็กลงตามที่เห็นนี้เช่นกัน ส่วนด้านข้างนะครับก็จะมาพร้อมกับแนวกระจกดีไซน์เดิมเพิ่มเติมที่กระจกมองข้างก็จะทำกรอบสีดำ ส่วนล้ออัลลอยนี่คือล้อรุ่นท็อปสุด ก็จะมาเป็นแบบห้าก้านอย่างที่เห็นนี้ บอกเลยนะครับว่าถ้าทำสีทั้งล้อนั้นลายก็จะซับซ้อนยิ่งขึ้น ซึ่งล้อแบบที่เห็นนี้ก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วน สิบหก นิ้วนั้นก็จะมาเป็นแบบลายเดียวกับของแต่งอัลเมร่าบ้านเรา เช่นเดียวกับฝาครอบรุ่น สิบห้า นิ้วที่จะมาเป็นแบบรุ่น E ส่วนล้ออัลลอย สิบห้า นิ้วคาดว่าน่าจะดีไซน์เดิมเพราะว่านอกจากล้อ สิบเจ็ด นิ้วแล้วก็ไม่มีรุ่นไหนที่มีการเปลี่ยนดีไซน์เลย สังเกตนะ ส่วนด้านหลังเองดีไซน์บอกเลยว่าเหมือนเดิมทุกประการ ตั้งแต่ไฟท้ายนะครับที่ยังเป็นแบบเวอร์ชันธรรมดาไม่ใช่เวอร์ชันหรูแบบที่บ้านเรานั้นใช้กัน พร้อมกับกันชนหลังก็จะมีการทำแผงทับทิมตัดกับแผงสีดำอีกต่างหาก และเสาอากาศก็จะมาเป็นแบบที่ปลาซึ่งบ้านเรานั้นจะมาเป็นแบบฝังในกระจกหลัง เมื่อมองภาพรวมแล้วผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกับรุ่นก่อนเท่าไหร่นักนอกจากด้านหน้าแค่นั้นเลย ในอเมริกาก็จะเป็นการตัดสีส้ม Monarch Orange ออก แล้วก็จะเอาสี Grey Sky Pearl เข้ามาแทนที่ก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดสีให้ดูผู้ใหญ่ขึ้นอีกเช่นกัน ส่วนสี two-tone นะครับ ต้องกระซิบเลยว่าในเวอร์ชันอเมริกาทั้งเหนือและใต้ ไม่มีรุ่นไหนที่เป็นสี two-tone เลยนะครับ ก็ถือว่าบ้านเรานั้นน่ะก็น่าจะเป็นไม่กี่ประเทศนะที่ได้ไปเผลอๆจะเป็นประเทศเดียวด้วยซ้ำเข้ามาที่ภายในปุ๊บหลายคนถึงกับเกาหัวว่าแล้วมันต่างกับรุ่นเดิมตรงไหนเนาะเอาจริงๆนะครับ ไม่ต่างกันเลย นอกจากแผงประตูนะครับ ก็จะมีการดีไซน์ใหม่ตรงที่ตัดเส้นอะไรต่างๆให้มันดูคมและก็มีมิติที่ซับซ้อนขึ้น ส่วนมาตรวัดด้านซ้ายก็จะเป็นจอเจ็ดนิ้วสำหรับรุ่นท็อปตามสูตร พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-shape ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีตั้งแต่ Nissan Note ปี สองพันสิบเจ็ด มาจนถึงปัจจุบันฟังก์ชันปุ่มนั้น เหมือนเดิมครบครันนะครับ ก็คือซ้ายเป็นเครื่องเสียงขวาเป็น Cruise Control พร้อมกับปุ่มโทรศัพท์อีกเล็กน้อย ชุดเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีทั้งแบบจอเล็กขนาด เจ็ด นิ้วที่มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมู กับสี่เหลี่ยมด้านมนก็จะมาเป็นแบบจอ แปด นิ้ว ซึ่งปุ่มกดอะไรนั้นก็จะมาในแนวทางเดียวกัน เช่นเดียวกับเมนูที่ไม่ว่าซื้อประเทศไหน ถ้าไม่ใช่แบบ โอ อี เอ็ม นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ทุกรุ่น ระบบปรับอากาศนะครับ ก็จะมีทั้งแบบแอร์ธรรมดาที่เป็นแบบสวิตช์ปิดที่คุ้นเคยกัน กับแอร์ออโต้ที่จะมาเป็นแบบรูปทรงนี้ เจอกันได้ใน Almera และ Kicks แน่นอนว่าส่วนอเมริกาก็ต้องให้ฮีเตอร์มาตามระเบียบ พร้อมกับช่องชาร์จด้านล่างนะครับ ก็จะมีทั้งปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ และช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับเครื่องเสียงพร้อมกับ เอ ยู เอ็กซ์ แต่บางประเทศโชคดีหน่อยนะครับ ก็จะมีทั้งช่องเสียบ ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C มีที่ชาร์จไร้สายมาให้พร้อมเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าประเทศไหนนะครับที่ได้ที่ชาร์จไร้สายนั้น ก็ต้องทำแผงออกมาแบบเต็มๆ ซึ่งจะต่างกับเวอร์ชันปกติที่จะทำแบบเฉพาะปลั๊กเท่านั้น ส่วนเกียร์อัตโนมัตินะครับ ก็จะมาเป็นแบบรางตรงเหมือนเดิม เช่นเดียวกับเกียร์ธรรมดาที่จะมาเป็นแบบหัวเกียร์ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะ เพราะว่าไม่มีรุ่นไหนใช้เลย แต่ทำให้ดูแบบสปอร์ตเล็กๆก็เป็นได้ คอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีทั้งเบรกมือที่ยังคงเป็นแบบก้านดึงอยู่พร้อมกับที่วางแก้วสองตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนไม่มีที่พักแขนนะครับ ก็จะมาพร้อมกับที่วางแก้วอีกสองตำแหน่งเป็นสี่ตำแหน่ง แต่มีที่ชาร์จมาให้พร้อม ถ้าประเทศไหนมีกล่องคอนโซลมาให้ก็ถือว่าโชคดีหน่อยเพราะมีช่องเก็บของเพิ่มมาอีกอยู่ชุดหนึ่งพร้อม ยู เอส บี ด้านหลังหนึ่งตำแหน่งและในกล่องคอนโซลอีกหนึ่งตำแหน่ง แต่เท่าที่ดูนะบางประเทศก็จะมาเป็นแบบ Type C แทน ขึ้นมาบนหลังคาจะพบว่าไฟแผนที่นั้นก็จะมาเป็นแบบทึบๆขาวๆหน่อย แน่นอนนะครับตัวหลอดนั้นจะเป็นแบบ แอล อี ดี หรือหลอดไส้ขึ้นกับรุ่นย่อย พร้อมกับแผงบังแดดที่มีกระจกมาให้สองฝั่ง แต่ดูเหมือนว่าไม่มีประเทศไหนได้ไฟสักแห่ง เสริมที่ปุ่ม เอส โอ เอส ในกรณีที่รถนั้นเกิดงานเข้าขึ้นมา นั่นแหละครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Nissan Connect Service นั่นเอง ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือได้อีกเช่นกัน ส่วนกระจกมองหลังนะครับยังคงเป็นแบบธรรมดาอยู่ก็คือเป็นกรอบดำและมีแบบ frameless และเป็นตัดแสงออโต้ให้เลือกเช่นกัน ซึ่งบริษัทเรานั้นบอกเลยว่ามันคือลูกครึ่งครับ ก็คือว่าได้กระจกแบบ frameless เหมือนกัน แต่จะเป็นแบบตัดแสง manual แปลกดีนะ สำหรับเบาะนั่งนั้นก็จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงเดิมเพิ่มเติมคือวัสดุหุ้มเบาะนั้นก็จะมาทั้งแบบผ้าล้วนๆ แล้วก็จะมีผ้าตัดสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีดำตัดสีฟ้าออกแนว Honda Jazz รุ่นที่สอง กับสีดำตะเข็บแดง ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นแบบเวอร์ชันหรูสุด และเปลี่ยนวัสดุจากผ้ามาเป็นหนัง ถือว่าอัปเกรดให้มันดูหรูหราขึ้นอีกนิดนึง ฟังก์ชันคงเหมือนเดิมครับ ทั้งเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำได้ เช่นเดียวกับเบาะนั่งฝั่งคนขับที่ทำในลักษณะเดียวกันได้เช่นกัน ส่วนเบาะหลังก็สามารถพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ ทางพนักพิงศีรษะด้านหลังครบ สาม ตำแหน่ง ส่วนเมืองไทยนั้นจะเหลือแค่ สอง ตำแหน่งเท่านั้น และเบาะหลังนั้นอาจจะยังพับไม่ได้เหมือนกับรุ่นปัจจุบัน ส่วนตัวรีโมทเองก็จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ก็คือว่าดีไซน์เหมือนกับนิสสันในยุคปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปเหมือนกัน โดยฟังก์ชันนั้นในฝั่งอเมริกาถือว่ายังคงเหมือนเดิม ระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับ Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ แน่นอนว่าฟังก์ชันนั้นจัดเต็มตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาให้ครบเลย แน่นอนว่าระบบเตือนมุมอับซ้ายขวานั้นก็ต้องให้มาด้วยเช่นกัน แถมสามารถเตือนมุมอับขณะถอยหลัง และเบรกอัตโนมัติได้ ส่วนกล้องมองภาพรอบทิศทางก็พลาดไม่ได้ครับ ก็ต้องให้มาด้วยเช่นกัน และแถมบางประเทศเท่านั้นที่จะได้ไป อีกทั้งถุงลมนิรภัยก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ หกถึงสิบ ตำแหน่งขึ้นอยู่กับว่าคุณจะซื้อรุ่นย่อยไหน ส่วนระบบเตือนอื่นๆก็จะมีทั้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยครบทุกที่นั่ง และเตือนเมื่อลืมของไว้ที่เบาะหลังก็ถือว่าเป็นของที่มาตรฐานสำหรับรถยนต์สมัยนี้กันเลยทีเดียว ส่วนเครื่องยนต์ของเวอร์ชันอเมริกาก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร ซี วี ที ซี ก็คือวาล์วแปรผันนั่นแหละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะในรุ่นเริ่มต้น กับอัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที และมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าตามสูตร แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันไทยก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบกำลัง หนึ่งร้อย แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร เกียร์ก็เหมือนเดิมครับ Xtronic ซี วี ที ขับเคลื่อนล้อหน้า บอกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ยังใหม่ยังสดซิงๆอยู่สำหรับนิสสันรุ่นนี้ก็ถือว่ายังคงขายได้ไปอีกพักหนึ่งเลยแหละ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็น Nissan Almera Turbo ที่ไหนนอกจากอาเซียนมาก่อนเลยว่ามะ และนี่คือทั้งหมดของ Nissan Versa หรือ Almera ในประเทศไทย หลายคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าสเปคไทยจะเป็นยังไง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ และก็ตัวรถจะเป็นยังไงนั้น อดใจรอจนถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเท่านั้น ซึ่งผมขอบอกเลยว่ายังไม่บอกสเปคณเวลานี้ และให้ดูเวอร์ชันอเมริกาไว้เผื่ออ้างอิงได้ในอนาคต สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในภายหลังกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ